มาครับที่นี่จะเลือกแกรนด์แชมป์เพศผู้ครับ
จะได้เป็นผู้
แกรนด์แชมป์ควายเพศผู้ของภายในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตัวไหนดีที่สุดนะครับ
นะมีอยู่ 3 ตัวครับ
อย่าทำให้เจ้าของควายเป็นลมนะครับเดี๋ยวใจมันจะขาดนะครับ
สองสามครับมีอยู่ 3 ตัวตัวนี้จะบอกคำเพิ่นจะบอกคอมเมนต์นะครับเนาะเพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็สิไป
เดี๋ยวหัวใจเต้นแรงมากเลย
เอามือไปแตะที่ท้ายเลยบั้นท้ายของควายนะครับเนาะเอากรรมการนะมือครับ
นะครับ
มีอยู่ 3 ตัวครับ มีอยู่ 3 ตัวเอ้าเมืองครับตัวใดสิได้แกรนด์แชมป์
หัวใจเต้นเกิน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับอ่ะเลือกน่าจะตัวหน้า
20ครับหมายเลข 20
หมายเลข20ครับ
ปางสีมาครับ
จากสีมานะครับ
ของสี
เพชรสาเกตครับ
มา เพชรสาเกตครับผมเพชรสาเกตได้แกรนด์แชมป์ครับผม
ขอแสดงความยินดีนะครับแสดงความยินดีเนื่องจากไม่มีรางวัลมีเสิร์ฟเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจบการแข่งขันเดี๋ยวรอรับ